ครับผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ มาตามนัดนะครับ <laughs> ป้าไม่กล้าตะวาลาว่าจะมาซื้อจิ้นนะครับ ครับ นั่นจิ้นวันนี้เหรอครับนี่
อันนี้ชิ้นเก่าชิ้นมันนี่มีไหม
อ๋อครับนี่ครับจะมาดูนะครับ อ๋อครับ
ย่าง
จะยาก
ส้ม
ครับครับอ๋อครับเดี๋ยวเรามาดูจิ้นใหม่กันเนอะ โอ้มันเป็นเทอ เป็นเทิบเลยเนาะ ครับ ร้านเด็ดร้านบ้านอยู่หนองบัวแดงนะครับบ้านหนองบัวแดงบ้านใหม่หนองบัวแดงเนาะครับอำเภออย่างครับนี่ อำเภอเมืองครับอยู่เขตอำเภอเมืองครับ มาแล้วครับจิ้นสดๆเนี่ยนะเพิ่นมีขายเกือบทุกวันเนาะยกเว้นวันพระเนาะ
มันพลาดแต่ก่อนเนี่ยไว้อันนี้
อ๋อครับแต่ว่าถ้ามาก็นึกได้กินกูวันแล้วเนาะครับ
มาตึงได้กินกัวน่ะ
ถ้ามาถึงบ้านหนองบัวแดงถามบ้านไผ่ก็ครับนี่
บ้านลุงเล็กเนาะ
บ้านลุงฤทธิ์นี่เนาะครับ บ้านลุงฤทธิ์บ้านหนองบัวแดงครับ จีนเหมาะนะครับ ต่อมาซอกกินลูกกินจิ้น <laughs> เมนูนี้วันนี้จะไปทำเมนูกับ คนบนดอยนะครับกับลูกอีสานนะครับ ต้องรอติดตามนะครับ ว่าเมนูเฮานี่มันจะ แจ่มขนาดไหนนะครับ เป็นเมนูเมืองๆนะครับหรือว่าเป็นเมนูอีสานกับบันเนต้องรอติดตามนะครับ ถึงถ้าว่าซื้อจิ้นประกาศแถมตึงเลือดตึงเพี้ยทั้งหมดเลยครับเนาะ
เจ้าได้หมดเจ้า
ชุดนี้เอาไปเอาชุดย่างเหรอครับนี่
ย่างไม่สอบมันหน่อย
ครับ
เบาสอบมัน แม่
มันเป็นไอ เสือร้องไห้เลยครับเจ๊กะ
ใช่เสือร้องไห้หมดแต่ว่า
อันนี้เป็นอย่างครับนี่
อันนี้มันก็เป็น มันติดติดที่เรียกกันเนี่ย
อ๋อนี่ครับผมขอขายอาหารแต่แล้วผมก็ขยากแล้วที่ว่า ที่มันติดมันๆนี่กะ
นี่ติดมันมันก็ติด
อ๋อครับ
ออกเนี่ย
แล้วมันจะมีติดกินมันกับมันสวยๆกันครับมัน
มันจะมีกับเขาย่างเนี่ย เขาย่างเขาอบเนี่ยมันก็เหลืองน้ำมันมันก็ย่อย
อันนี้กี่บาทครับนี่
นั่นพิเศษ
แต่เพียงพ่อม ผมเอา
บอกอย่าง
กิโลนึงครับเนาะ
เจ้าหลาบก็ว่าไง
เอาชิ้นลาบไหมครับ
หลาบเนาะ
ครับ เอาชิ้นลาบ เอา กิโลนะครับแล้วก็เอานั่นเห็นสักหน่อยบ่ที่ว่าตะกี้มีอยู่ก็
นี่เจ้า
ครับ เอาไปชุดย่างเลยเนาะ ย่างติดมันดีกว่านะครับ เอาย่างสัก เกินกิโลกันนักเกินกิโลเนาะ ครับ จิ้นหลาบกิโลครับแล้วก็จิ้นย่างเกินกิโล เพราะว่ามันจะมีหลายๆเมนูเดี๋ยวมันจะไปเยอะเกินมันจะกินบ่หมดกันครับ นี่เนาะจะเอาพวกนี้นะครับเอาไปที่ว่า นี่ครับ มันจะเป็น จิ้นติดมันนี่เนาะ
เจ้า แล้วเราเอาไปย่าง
ย่างนี่สวาสวาเลยเนาะ
มันจะได้หอม ถ้าเราเอาแบบนี้ไปย่างมันจะแข็ง
ครับ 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 โอ้ นี่ครับ
อันนี้ก็จะเอาไปจิ้นส้ม
อ๋อ นี่ก็จิ้นส้มเนาะ
เจ้า
มีก็จิ้นส้มแป๋งแล้วมีก็ครับ
มีเจ้า จิ้มบ่
ถุงกี่บาท อ๋อ
20 บาท
มีให้จิ้มด้วยครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ครับ อ๋อ ขายเอาทุนคืนครับ ห่อ 20 บาท จิ้นขีด 30 เนาะ แต่ว่าแป๋งจิ้นส้มนำมาขาย 20 บาทเนาะ
ต้องเอาอันนั้นออกไปก่อน
ครับ
ปูนมันปืนเดี๋ยวก่อน อันก็ได้
นี่นะครับ
ส้มเมืองเฮา จิ้มเอาแล้ว
ส้มเมืองครับ
อันนั้นได้คืน ดมเอาละ หอมก็ จิ้มเอาละ
นี่ หอมอยู่แล้วนะครับนี่ เดี๋ยวจิ้มมันเหมือนมีกล้องหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะจิ้มอยู่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอขึ้นไปกล้าตัดปาดก่อนครับ กินกับข้าวงายนะ เดี๋ยวซื้อไปกินกับข้าวเจ้านี่ครับ นี่ครับ โอ้ ไปทานแหละ ครับ
เดี๋ยวส้มเฮา
ไหนเอา อันนี้มันออกแล้ว
นี่เองนะ
เดี๋ยววันไหนมันภาพไผมา มาเจ้าๆ จะได้ชุดเสือร้องไห้เสื้ออย่างตัวเองนะ
เสือร้องไห้ แล้วก็อันไก่ย่างอย่างนี้เนาะ
ครับ ครับ
เนาะ
อ๋อ มันชุด จิ้นส้ม
จิ้นส้ม
เอาอีเลยเหรอ
เอาอีเป็นหยัง เอาเลย ข้ามซอยนะ
ข้ามซอย
จะไปหยังอ่ะ จะไปหยัง แข็ง อ่ะ จะเอาอย่างไปกินก็เป็นกินนั่นนะ
เอาไปยังได้กินครับนี่
นี่จิ้นส้มแล้วพี่มันเลย
จิ้นส้มก็มีครับ เดี๋ยวรอให้แม่ค้าจัดให้แป๊บนึงครับ ครับ ผมได้มาอย่างเยอะเลยครับ เจ้าของร้านใจดีแถมให้หลายอย่าง <laughs> นี่ครับ อร่อยมาก เดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับ คลิปนี้นะครับ ไปเจอคนบนดอยนะครับ กับลูกอีสานนะครับ เขาจะมีเมนูไหนให้ลุงเด่นชิม ต้องรอติดตามนะครับ มาถึงเวลากลับบ้านแล้วครับ เวลามาซื้อพวกนี้ต้องมาซื้อเจ๊าๆ นะครับ ถ้ามาสายมันจะบ่ตัน มันจะบ่ได้ของสดนะครับ อ่ะ ลุงเด่นขอตัวกลับบ้านแล้วครับ นี่ครับ เขียงบ้านหนองบัวแดงนะครับ ก่อนผมจะไปผมลืมขอเบอร์โทรไว้ เพราะมี FC หลายคนถามผมว่าเวลาจะมา มาบ่ถูกเนี่ย เขาจะได้โทรมานะครับเนาะ ครับ ครับ เบอร์โทรของอลิสนี่เบอร์หยังก่อครับ 090 นะครับ 754 2010 นะครับ เบอร์นี้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆ จะมาอยากสั่งจิ้นลาบขึ้นบ้านใหม่ กินแขกแต่งงานหยังกะ คือเบอร์โทรนี่ไปเลยนะครับ นะครับ ขอ
อันนี้จะมาลองไปจิ้มเลย
อ๋อ นี่ โอเค
เอาละ เอาไปทอดก็ได้นะแม่ เอาต้มยำก็ได้
จิ้นแห้งนะครับ
เออ อ๋อ จิ้นแห้งอันนี้
ครับ ครับ ครับ
เอาย่างใส่สีใส่หยัง
อ๋อ ครับ ครับ ก็ได้ขายจะได้ครับนี่
กิโล 600
กิโล 600 โอ้ ครับ อันนี้แบ่งไปให้มาจิ้มแล้วครับ ขอบคุณเลยครับ ขอบคุณครับ มันมีหลายคนที่ว่า ถ้าผมมามันใครได้เบอร์โทรไว้กัน ครับ ครับ ครับ
อันนี้มันเขาบ่ได้แต่งสีแต่งหยัง อันนี้มันธรรมชาติ เขากิน
ขนาดผมอยู่เชียงรุ่งมา 10 กว่ากิโลยังมาซื้อนี่ได้ครับ เพราะว่ามันจิ้นมันโอเคกว่านะครับ ใครอยากชิมก่อนต้องโทรมาตามเบอร์เลยเนาะ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ในนี่ตัวครับ ขอบคุณนะครับ ครับ ครับผม ครับ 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 สวัสดีครับ ครับ ครับ พูดนะครับ เจ้าของเขียงคุณไอริส เดี๋ยวพูดนะครับ ครับ กลับแล้วครับผม ครับ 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 แม่น แม่น ผมก็มาด้วยนาเล่เขานะครับ นาเล่ก็มาซื้อเนี่ยครับ ตลอดเลยนะครับ แม่นครับ ครับ ขอบ แม่น ผมก็จะได้เบอร์โทรไว้ตัว บางทีเขาจะมากับหมูว่าเพิ่นขายมาขายวันนี้แน่เนาะ ครับ ขอบคุณครับ ครับ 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 ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้บุกมาถึงบ้านครัว ครัวอะไรนะ กระทะ
คนบนดอย
กระทะครัวอะไรนะ
มาบุกบ้าน บุกครัวเชฟกระทะผีสิงครับ
มาบุกบ้านครัวกระทะผีสิง เออ โอเค มา
นี่ครับ กระทะผีสิงในตำนานครับ
นี่เทส นี่เทส
ใกล้ๆ ครับ
ผมมาแล้วครับ นี่ครับ มานำเสนอ ตั้งใจมาให้คนบ้านเฮาได้ชิมกันโดยพอดี ลุงเด่นว่าจะมานำมาเสนออาหารเหนือนะ มันต้องมาเท่าใกล้ ลุงจะพูดจะเอาไปวางตรงปุ้น <laughs> นี่ครับ ลุงเด่นจะเอามาวางตรงนี้ เออ อยากให้ดูว่าซื้อชุดไหนมาเนาะ
ครับ เนื้อสดๆ ครับ
เนื้อสดๆ ไปซื้อจากโรงฆ่าสัตว์มาครับ
ทำการ the killing this morning
อุ้ย นี่แหละครับ
เมื่อเช้าเนี่ย
ไอ้คนขายเป็น FC ลุงเด่นด้วยว่ะ ซื้อจิ้นบนแถมขึ้นมาเถอะ
โอ้ แถมนักขนาด
แต่ว่าจิ้นเจ้าเนี่ยมันเหมาะครับ เดี๋ยวมาดูนะ จิ้นก็เป็นตอนเลย จิ้นแดงครับ จิ้นสดบ้านเฮา
สดครับ นี่สดของแท้นะครับ สดออกถุงนะครับ นี่
สดมาแล้วครับ นี่สดออกตกเลยครับ นี่สดออกนะครับ
สดออกถุง
ครัวใน
ใครว่าจิ้นมาสดนี่
ต้องครัวใน บ้านเฮาก็จิ้นนี่ก็บ่ซ่ากับลาบเนาะ แต่ว่ามีไอเอกเนาะ
ครับ FC
FC ลุงเด่นเนาะครับ เพิ่นว่า
FC ลุงเด่นครับ
ไหนๆก็ลูกอีสานมาแล้ว ไหนๆก็ลุงเด่นมา ก็ซอยจุที่ว่าหันออกคลิปมันๆก็น่าเล่นั้นเป็นจะไดว่าจุนั่นว่ะ ก็จะนำมานำเสนอจุครับ
อยากจะลองจิ้มด้วยครับ
จุในกระทะมันดีกัน
ได้เลย จุในกระทะผีสิง
วันนี้เขาจะจุในกระทะผีสิงครับ ปรุงพริกในกระทะผีสิงเลย
นี่
จุตับ
ลุงเด่นจะกินตับโชว์ครับ
อ๋อ <laughs> มานี่กินตับแน่นอนครับ
ตับ
จิ้นหม้อครับ ซอยที่ใหญ่ๆนะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวถุงหนึ่ง อันนี้ เนื้อติดมัน
ย่าง
ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปตอนที่ผมไปซื้อมาเนี่ยไม่กล้าบอกว่าไอ้ตัวเนี้ย ลูกชายมันชอบมากไม่ใช่ลูกชายลูกมีคนลูกค้าไปซื้อ ลูกชายชอบมากเวลาย่างคนเนี้ยครับ มันจะติดมัน เวลาย่างมันจะสว่าสว่าเนาะ
ส่วนไหนครับลุงเด่น
มันเป็นไขมันที่ส่วนเนื้อของเนี่ยนะครับเป็นจะแรงมาบะเจเสือร้องไห้นะครับ แต่ว่าเน็ตเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าเน็ตเหมือนกันนะครับ คนขายบอกมา ครับดู
แต่ลุงเด่นอู้ก็เริ่ม
นี่ครับ
อยากจะชิมแล้วครับ
เนี่ยลองดูนะครับเนี่ยมันจะเป็นเวลาเขาย่างครับ
แล้วเวลามันตกครับ
มันตกสว่าสว่าสว่าเลยนะครับ โอ้โห
ย่าง
เดี๋ยวเราเรียนเตรียมอุปกรณ์มาซอยจุมาดูครับ
อืม
นี่ครับไอ้บ่าวเฮา FC นี่ครับว่าเห็นกันโรงเรียนจุเนื้อจุเนื้อจุมันๆนะครับแกเลยจัดการเลย แต่ว่าไหนๆก็เอาเป็นลูกเต๋านะ ไม่เอาอย่างนี้
เดี๋ยวผมสิสับก่อนครับผมสิก้อยน้ำนิดนึง
อ๋อก้อยอ๋อนี่ครับไหนๆก็ลูกอีสานมากับลูกเรียนถือโอกาสเลย <laughs> ครับ
ก้อยน้ำครับแซ่บ
ครับ ก้อยเนื้ออันนี้เขาเรียกปกติก้อยเนื้อนี่มันจะมีลาบยโสลาบอุดรลาบขอนแก่นอันนี้ลาบอะไร
กาฬสินธุ์ครับผม
ลาบกาฬสินธุ์นะครับโอ้ไม่เคยกินอีกแล้วครับนี่ครับวงกล้องนี่สวยใสเนาะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับโรงเรียนจะให้ดูวิวของนี่ครับ
ชมวิวก่อน
ครัวกระทะผีเราครับโอ้โหวิว
ครัวผีสิง
ครัวผีสิง <laughs> ครัวกระทะผี <laughs> วิวสวยมากครับนี่ครับ360องศาสวยมากครับ สูตรกาฬสินธุ์นี่ใส่แบบไหนอะลูกอีสานธนูนี่ ใส่แบบ
ธรรมดานะครับ
ใส่ข้าวใส่ใบมะกรูดไหม
บ่ใส่ครับบ่ใส่
บ่ใส่อีกถ้าลาบยโสก็ใส่ใบมะกรูดนะเนาะ
โอเคมา
ครับ
ใส่กับได้คือกันครับบ่บา
แต่มุมกล้องสวยครับ มุมกล้องสวย ครับ อันนี้จะลาบไปนิดนึง อันโรงเรียนก็ไม่ได้ช่องโชว์โรงเรียนรอกินอย่างเดียวเลยไหมเนาะแต่ว่า
ได้ครับได้
ครับได้ก็ต้องเยอะนะเอออันนี้โรงเรียนจะปิ้งบ่ปิ้งสุดปิ้งจิ้นสุดเมืองบ่เนี่ยเพราะมันมี
มัก
ปิ้งเออโรงเรียนผมจะมักปิ้งนะครับ
เฮ็ดอีหยังอันนี้
ผมจะสับครับผม
ฮะ
สับก้อย
สับก้อยครับ
ก้อยลาบก้อย
ครับ
วันนี้เดี๋ยววันเอ้ยฟังเสียงครับฟังเสียง เดี๋ยววันจันทร์นะครับลูกอีสานคนบนดอย ชีวิตคนบ้านนอกลุงเด่นนะครับ จะไปปะทะกันที่บ้านมิสเตอร์ฮอตเซียครับโอ้โห
รวมยูทูบเบอร์แล้วนะ
ครับครับวันจันทร์สุดยอดครับ อันนี้จะตั้งไว้เฉย
เอาสับเป็นจังหวะนะไหมฮะตับตับตับนะสองไหมตับตับตับไหม
อันเดียวนี่นะครับ
เดี๋ยวเราจะเสร็จเร็วเกินไปครับ
ๆภาพสวยภาพสวย
ก้อยบนดอยครับผมลองชิมครับ
ก้อยผีสิงครับ
ครับ
ผีสิง ตกลงกระทะผีสิงผมจะได้ใจก่อนครับ
ได้ใจได้ใจเดี๋ยวผมจะปรุงนะเดี๋ยวผมจะปรุง
เดี๋ยวเอาก้อยไปขั่วก็ได้ กินดิบครับ
โอ้ย
สบาย
ต้องดิบอย่างเดียว
ถ้าเอาไปคั่วกับกินนะเนาะ
นี่คือแฟนกับแม่
อันนี้ต้องคั่นก่อนนิดนึงตรงนี้ใบไทยครับโอ้ยเยอะ
เดี๋ยวกล้องผมไม่ได้ผมไม่ได้เก็บบรรยากาศ สวยลง
อันนี้ผมจะไปตัดต่อมันหมุนริ้วๆนะผมจะว่าไม่ได้เอาไปอันนี้ ไม่ได้เอาไปเปิดฟัง
เนี่ยสวยอีดี
ตอนนี้มิสเตอร์นูเริ่มนะครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูครับเนาะ
นี่โอ้ยบรรยากาศครับ ภาพตรงนี้มันเป็นอย่างภาพที่ว่าสุดยอดที่จริงว่าจะรอการปิ้งจิ้นนะเนาะ นี่ครับ
เองนะ
คู่เจ้คู่กิน คู่จิ้นคู่เกย์แห่ง
การ YouTube
วงการ YouTube ครับ นี่ครับโอ้บรรยากาศดีเดี๋ยวมาดูกล้องข้างหลังให้หน่อยนะ บรรยากาศหนีบอครับเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับตอนนี้ก็อยู่กับช่วงคนดอย
ครับดีไหมพี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งกัน
อยู่กับช่วงครัวคนดอยคอยคนเด้านะ
อันนี้ไม่ใช่ไรนะอันนี้กำลังบันทึกอยู่เดี๋ยวผมจะให้ไปดูที่แต่ผมอยากให้
อันนี้
FC ได้เห็นภาพบรรยากาศข้างหลังว่ามันเป็นจะไดครับ
เพราะมันยังครับไว้ก่อนโทรศัพท์
สุดยอดครับ มันสุดยอดของ
โอ้ยูพี่ยูพี่แล้ว
การ
หัวใจไร่นะครับเนาะ
อันนี้เขาบอกเมนูหลักร้อย แต่ว่าวิวหลักล้านนะครับ
ครับ
วิวมันหลักล้านจริงครับ เมนูว่าอร่อยแล้ว
ปรับดีแล้ว
จุเนื้อครับ
เมนูอร่อยละแล้วก็ บรรยากาศมันแบบหลักล้านจริง
วิวหลักล้านครับ
วิวหลักล้าน
ถ้วยปลาแดกก็ไผ่ปลาแดกอะไรบ้างนะ
เอ้ยเมนูต่อไปของ ลูกอีสานนะครับ ก็ ครับ อันนี้เอาของยัดตึงบ่
ครับผม
ปลาแดกครับ
ยะตึง
นี่ของยัดตึงเลยเหรอ
ครับผม
ไหนมาเปิดดู
ดมเบิ้ง
ครับดูครับดูเหมือนไวน์ครับเหมือนไวน์ดูดมชิมครับ ชิมได้จะกัน
อันนี้แม่บอกว่าลูกจะมาไม่ลูกจะมาเที่ยวเหนือลูกกูเดี๋ยวลูกจะหิวข้าวลูกก็เอานี่มาอย่างนี้เหรอ
ต้องฮ้อนี่ครับอีสานในก่อนมาแล้วก็ปิ้งกับข้าวเหนียวก็พริกสดๆนี่ก็สุดยอดแล้วครับปิ้งปลาแดก
หอมได้เฮ้ยหอม
เป็นความเป็นห่วงของแม่ครับวันนี้กับวันแม่พอดีนะครับเนาะ
ครับ
โทรไปแล้วครับโทรไปบอกรักแม่แล้ว
เอาโทรศัพท์มาไลฟ์สดบอกของเจ้า
ยังเห็นอยู่
เอาแป๊บนึงอ่ะ
มาไทยที่ใบก้อยวันนี้
แทนกันหมดกัน
ก้อยเนื้อเหรอก้อยอะไร
อันนี้ขาย
ครับเดี๋ยวดูแป๊บนึงแค่นี้แหละครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเมนูแล้วก็จะปิดคลิปแล้วครับแต่จะให้ดูบรรยากาศข้างหลังไหมว่าบรรยากาศมันหลักล้านจริง ๆ ครับสุดยอดครับผม โอ้นี่ครับ ในมุมกล้องมันอาจจะดูสีขาวๆเนอะเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ลองพลิกผมดูครับพอย่างแบบพอประมาณนี่แบบย่างแต่เกลือนะครับ นี่เขาจะเอาไปซอย อันนี้มาสุดอีกกะหาเนาะ
อันนี้มัน
อันนี้สุกอันนี้สุกเนาะ น้ำตกเออเอามาเลยครับไอ้มาซอยเลยครับนี่ ซอยจิ้มเอาครับ บรรยากาศครับ ซอยให้ผมดูหน่อย
เอาละครับซอยแล้ว
คลิปเฮาคลิปนี้ครับ มันจะอร่อยตอนนี้แหละ ตอนเอาไปจิ้มกับน้ำจิ้ม
หา
ครับ ครับ
ชิมแบบแดงเด่น
เอาแบบปุ๊บเนี่ยพอดีนะครับเนี่ยติดมันน้อยๆนะครับ สำหรับคนที่ชอบเนื้อนะครับ เหมือนสเต็กแต่ว่าติดมันน้อยๆนะแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มแจ่ว เป็นสวรรค์ของคนชอบเนื้อนะครับ นี่ ครับโอ้โห มีดหั่นลงไปน้ำพุ่งจืดเลย
เขียงอะไร สุดยอดครับ
ถ้าว่ากลิ่นมันเข้าไปในกล้องตัวนะมันจะมีกลิ่นหอมของเนื้อครับ เนื้อย่าง ไปชิมเลย
ชิมเลยครับ
ชิมเลยอ่ะ บ่าวลูกอีสานชิมให้ดูนะครับ เวลาชิมก็ต้องกินกับ
ดูสารต้อง
น้ำจิ้มแจ่ว ครับช้าๆนะครับเดี๋ยวเขาดูนะ นี่ครับมันต้องติดมันมันจะมีมันแทรกตรงนี้ครับ นี่ครับจิ้มลงไปอีกทีนึงช้าๆนี่ครับ โอ้โห เขาห้อนๆเป็นเจ้ากับหม้อนะ
สุดยอดครับมันเหนียวครับผม
นี่วะ
กลมกล่อม มันจะมีความหวานของมันออกมา
ครับ
สุดยอด
ถือว่ายังไงผ่านไหมต้องเรียนชิมแป๊บนึงครับอ่ะ ครับผม หอมหอม
ชิมหวาน
เออชิมแล้วชิมพร้อมกันเลย
กินย่างครับ
รอไม่ไหวขนาดช่างภาพยังนื้อน้ำลายตามมาครับน่ะดูหลังกล้องเลยอึกอึกอยู่เลย มีมันแสกมันอยู่ครึ่งหนึ่ง แล้วก็เนื้ออยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ
กินมันหอมมากครับสุดยอดครับ โอเค
สวรรค์ของคนมักเนื้อ ถ้าดูคลิปตั้งแต่ตอนต้นครับป้าแกบอกว่าลูกชายผมลูกป้าชอบกินเยี่ย อันนี้หอม
ครับสุดยอด
อย่าเพิ่งลืมนะ
เคี้ยวเคี้ยวให้หมด
เวลาเขาไปกัดใส่เนื้อใส่มันนะครับ มันจะแตกมาวืบวืบใน แต่ถ้ามันจะได้เป็นไข่นะ รีดน้องจะเป็นไข่มาครับแต่ว่า อุณหภูมิของร่างกายเขาเนี่ยมันสามารถจะไปย่อยกับพวกมันไข่นี่มันได้พอดี หอม
กลิ่นฮ้อนๆครับ
ครับ
สุดยอด
หอม ครับ ลูกป้ามากจี้เบิงลูกป้ามากแท้
ที่สำคัญนี้ได้ฟรีนะครับนี่
ครับ
FC แถมมาให้ครับ
แถมมาหน่อย
สุดยอดครับ
น้ำหมักตุ่มครับ
อันนี้มีมันเนาะมันจะมี กลิ่นหอมของมันนะครับ ขึ้นมาแตกในปากความหวาน หอมขึ้นจมูกเลยหอมกลิ่นเนื้อ
โอ้เดี๋ยวจะเบิดก่อน
กินไหม ครับ ขอบคุณเพื่อนนะครับมาติดตามครับ
ครับผม
ครัวบ้านทุ่งกับลุงพากินมาเที่ยวนะขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับ
ครับ
คนบนดอยนะครับ
เชฟกระทะผีครับ
เชฟกระทะผีนะครับ แล้วก็
ผมจะตึง
ลูกยายตึง
ลูกอีสานได้กินเที่ยวนะ
ครับจะมีปิ้งแบกอยู่
แล้วก็ถ้าอยากติดตามต่อก็มีคลิปปิ้งปลาแดกนะครับ ขอบคุณเพื่อนนะครับมาติดตามครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ของผลปิ้งจิ้นมาเหงื่อแตกเหงื่อแตนนะครับโอ้นี่ครับมือปืนโดยมือกล้องตัวนี้ครับนี่ครับเดี๋ยวผมขอซูมจ้าๆอยู่ใน มันแสกนะครับนี่ครับ นี่ อ้ายจ้ำเลยครับ เบาๆ นะ นี่ครับ จิ้มออกขมๆ เค็มๆ พอดีพอดี เคี้ยวอย่าเพิ่งลืนนะครับ เพราะเคี้ยวมันยุบยุบยุบ น้ำมันจะแตกในลิ้นเฮา ชวา หอมขึ้นจมูกเลย เหมาะแต๊ๆ ครับ <laughs> นี่ครับ มีโอกาสไปซื้อได้เนื้อบ้านหนองบัวแดงครับ จิ๊นเนื้อพวกนี้ครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ น้ำจิ้มสุดยอด ขอบคุณเพื่อนนะครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆ ที่ยังไม่ได้กดติดตามครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะครับ ก็วิธีการกดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะครับ วิธีทำก็คือนี่ครับ สมมุตินะครับ นี่ครับ กดติดตามตรงนี้นะครับ หรือว่ากดติดตามหรือกด Subscribe ครับ นี่ครับ นี่ก็คือกดติดตามแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนหรือมือถือนะครับ สมมติเรากดติดตามเสร็จ ต้องการการแจ้งเตือนจากลุงเด่นทุกครั้งที่ผมโพสต์คลิปลงนะครับ เราก็จะกดตัวระฆังตรงนี้ครับ ตึ๊ด กดนี่นะครับ นี่ครับ พอกดนี่เสร็จ เขาจะถามว่าคุณจะรับการแจ้งเตือนจากทุกครั้งไหม แล้วก็กด มันกดรับแจ้งเตือนนะครับ พอผมเอาคลิปลงเสร็จ มันก็จะไปดังในมือถือของเพื่อนๆ เลยนะครับ นี่ครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ที่มาติดตามครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ